สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับสำหรับวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาชมการขุดลอก ห้วยกุดโดนครับ สำหรับการขุดลอกห้วยกุดโดนในครั้งนี้ครับผมได้ รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการก็คือทางทหารครับผมที่ได้มาขุดลอก ห้วยกุดโดนให้กับ ทางชุมชนครับ นี่ครับโล่งเตียนเลยครับ ห้วยกุดโดนอันนี้นะครับท่านผู้ชมที่รับชม YouTube ช่องของผมนะครับก็จะเห็นว่า ห้วยอันนี้คือหลายๆท่านที่มาหา ปูหาปลานะครับไม่ว่าจะเป็นโยกยอครับผม หรือว่า นั่งตกปลาครับผมก็จะมียายวาดยายแต่ยายจักรครับ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมาของผมครับท่านผู้ชมอันนี้คือทางหน่วยงานราชการได้มาขุดลอกให้ครับ จะเป็นสองฝั่งครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ครับผมจะอีกเป็นฝั่งหนึ่งครับ ซึ่ง ระยะทางที่ขุดมาประมาณสามกิโลเมตรครับผมจากบ้านต้องครับผมที่จะติดเขต แม่น้ำโขงครับเพราะว่าห้วยกุดโดนอันนี้จะสิ้นสุดที่แม่น้ำโขงครับผมก็ไหลลงแม่น้ำโขงครับ ก็จะใช้ระยะทางการขุดมานะครับ เป็นระยะทางประมาณสามกิโลครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านผมแล้วครับ ครับสำหรับ การขุดลอกครั้งนี้ครับท่านผู้ชมต้นไม้ใหญ่ๆก็ทางเจ้าหน้าที่ ก็ไม่ได้เอาออกครับบางต้นที่ เอาออกได้ก็เอาออกครับผมถ้าเกิดว่าต้นไม้ใหญ่ๆมากอย่างเช่นต้นกามปูอันนั้นครับเอาออกไม่ได้ครับมันใหญ่ครับแล้วก็จะเป็นพวกกอไผ่ครับ กอไผ่นี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของที่นะครับมีความประสงค์ ที่จะไม่ให้เอาออกครับเขาก็จะไม่เอาออกครับ ครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนเอาออกได้ก็จะขุดให้โล่งเตียนไปเลยครับอย่างเช่นด้านขวามือนะครับผม ต้นไม้หายหมดเลยครับขุดโล่งเตียนเลยครับ ครับจะยาวไปนู่นครับผม ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม บรรยากาศ หลังจากที่ขุดลอกแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ขุดลอกครับ ไปชมกันครับผม ท่านผู้ชมครับฝั่งนั้นก็จะเป็นรถแบ็คโฮครับผมที่จะ ใช้ในการขุดลอก ห้วยกุดโดนในครั้งนี้ครับ ครับจากจุดที่ผมยืนนี่ครับด้านหลังเมื่อกี้ครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นสะพานขาดครับตรงที่ คุณยายหวีมานั่งตกปลาครับผมตรงปูนนั่นนะครับ นั่นนะครับตรงปูนที่มีกอไผ่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศใกล้ๆก่อนที่ เจ้าหน้าที่จะขุดลอกไปถึงครับ ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือตรงที่เป็น สะพานขาดครับท่านผู้ชมตรงที่คุณยายหวีนั่งตกปลาครับตรงปูนตรงนี้นะครับผม ครับส่วนด้าน หลังฝั่งนั้นครับ รถแบ็คโฮก็ ไล่ ขุดมาเรื่อยๆครับ ส่วน อีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชม อีกคันหนึ่งก็ขุดฝั่งนี้ครับ นั่นนะครับจอดอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับขุดคนละฝั่งครับ มากันสองคันครับ อันนี้คือบริเวณที่ คุณยายหวีนั่ง ตกปลาครับใน อี พี ที่สองของการ ตกปลาครับ หากท่านผู้ชมได้ชมคลิปผมก็จะเห็นว่า คุณยายท่านนั่งอยู่ตรงบริเวณนี้ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะ ขุดลอกฝั่งนั้นอีกครับ นะครับ โล่งเตียนเลยครับ สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะครับตรงที่รถแบ็คโฮจอดนี่จะเป็นกอไผ่ยาวไปถึงนั่นนะครับยาวไปถึงกอไผ่กอนั้นนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็ได้รื้อออกครับเอามากองไว้ข้างๆนี่ครับ เพื่อที่จะให้ ขอบขอบ ห้วย สะอาดโล่งครับ นะครับก็จะยาวไปจนถึง นู่นนะครับตรงที่ คุณยายวาดนั่งยกยอหรือว่าตึกสะดุ้งนู่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมครับ ครับ ก็คือบริเวณนี้ครับบริเวณที่ คุณยายวาดท่านมายกยอครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวทางทหารเขาก็จะขุดลอกมาเรื่อยๆครับ ครับบริเวณนี้ก็ได้มีครับเจ้าของที่มาตัดไม้ยูคาออกไปครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มาตัดแล้วถ้าทาง รถแบคโฮเขาล้มลงแล้วมันจะเอายากครับอ่าพอดีฝนตกครับท่านผู้ชมเดี๋ยว อย่างนั้นก็ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไว้ เท่านี้ก่อนครับก็กราบขอบคุณครับท่านผู้ชมครับฝนตกครับ